ห้าภูนี้ได้เนื้อทั้งหมด หูเลขสวยด้วย วาย <laughs> หลุดเลย หลุดมาเองเลย เขาการันตีว่าตัวนี้กินแล้วอะไม่เลอไม่อะไรเงี้ยค่ะ เนื้อเขาเยอะมากเลยอะแล้วเม็ดคือแก่นะรีบ แต่ว่าไม่เละนะคะ เนื้อยังไม่เละ สวัสดีค่ะ มาแล้ว วันนี้ได้ทุเรียนภูเขาไฟนะ จากศรีสะเกษมานะคะหนึ่งลูก มันได้มาหลายวันมากแล้ว แล้วก็คือไม่มีเวลาปอกสักทีนะคะ แล้วมันไม่มีกลิ่นเนาะ ทุเรียนพันธุ์นี้เขาจะไม่มีกลิ่นอยู่แล้วนะคะ พอมาวันนี้คือกลิ่นหอมน่าจะนิ่มแล้ว เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าแกะออกมาแล้วเนื้อจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือได้มาภูสวยอยู่นะห้าภูเต็มแล้วว่ามีมีตำหนิตรงนี้นิดนึงไม่รู้ว่าจะเข้าเนื้อหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะโอเค เดี๋ยวเริ่มเลย ลูกนี้มันอยู่ที่กิโล เดี๋ยวนะ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวขอชั่งก่อนนะคะ ลูกนี้อยู่ที่สองโลหนึ่ง สองโลหนึ่งนะ สองหนึ่งหกนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะได้เนื้อเท่าไหร่ ห้าภูเต็มนะคะ ขั้นแรกน้ำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ จะเอาก้านเขาออกก่อนนะคะ ไว้นะคะ วิธีการปอกแบบง่ายๆเนาะ ก็คือปอกตามร่องมาก่อนเลย หุยดูดิ เขาแก่มากแล้วอะ ฉีกได้เลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวขอกรีดเป็นพูๆออกมาแล้วกันนะคะ จะได้แบบเห็นกันแบบพูสวยๆ มันแก่มากแล้วเนี่ย มันแบบงอมแล้วอะ เปลือกมันจะยวบมากเลยนะคะ มันจะ มันทำให้เรากรีดง่ายมาก แม่จะกินทุกปีทุเรียนภูเขาไฟ เขาจะไม่อูดู เดี๋ยวนะ ปาดู คือนี่ คือมันหอมแล้วอะ จริงๆ อุ้ย น่าจะนิ่มแล้วอะทุกคน เรามาชิมเนื้อกันละกันว่าทุเรียนภูเขาไฟเนื้อเขาจะเป็นยังไงเนาะ นี่ อุ้ยกลิ่นหอมเลยอะ ปกติมันจะไม่มีกลิ่นนะคะ ทุเรียนพันธุ์นี้เนาะ แล้วก็กินแล้วมันจะไม่เลอะอะ เพราะว่าเป็นแบบทุเรียนดินภูเขาไฟนะคะ นี่ค่ะ ภูแรกนะ สีสวยอยู่นะคะ ผิวนอกแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย นี่ภูที่สอง นี่ นี่ค่ะ ภูที่สอง เนื้อแบบนี้เลย เห็นไหม เนื้อข้างนอกเขาจะแบบเนื้อแห้งนะคะ ต่อเลย ฉีกกันเลย ภูเล็กสุด อุ้ย อันนี้คือภูที่ที่น้ำบอกว่าเปลือกมันมีปัญหาอยู่ข้างนอก อ๋อ แต่ไม่ เนื้อในไม่เป็น ไม่มีอะไรนะ ไม่ถึงเนื้อในนะคะ กินได้ไม่มีปัญหาไม่ถึงเนื้อใน ภูสุดท้ายแกะง่ายมาก ทุเรียนแก่นะคะ มันจะแกะง่ายมาก เวลาถ้าไปเลือกแบบว่าทุเรียนแกะดูยังไงว่าแก่ก็คือเปลือกมันจะแบบเปลี่ยนสีอะ เป็นสีเหลืองๆแล้ว วาย <laughs> หลุดเลย หลุดมาเองเลย นี่ครบแล้วห้าภูจากจากสองโลนะคะ ดูนะว่าจะเหลือเนื้อเท่าไหร่นะคะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งลูกนะคะ ลูกนี้แกะแบบไวมากเลยนะ มีทั้งหมดห้าภูนะคะ ก่อนแกะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก นะคะ สองจุดหนึ่งหก มา เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหลังจากแกะแล้วเหลือเท่าไหร่เนาะ เอาจานชั่งก่อนโอเค เซตเป็นศูนย์แล้วนะคะ เรียกว่าห้าภูนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ห้าภูนี้ได้เนื้อทั้งหมด เจ็ดเจ็ดเจ็ด หูเลขสวยด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกรัมอะเนาะ เออ โอเคนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าทุเรียนภูเขาไฟจะอร่อยไหม อร่อยยังไงนะคะ รสชาติเขาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อก่อน เอาภูนี้แล้วกันนะคะ อุ้ย อุ้ยยังไม่เจอเม็ดเลยอะเนี่ย เม็ดอยู่ลึกมาก นี่ค่ะ ว้าว เม็ดเดียว ภูเดียวเม็ดเดียวดูเนื้อสิ เนื้อแบบว่า เนื้อเขาเยอะมากเลยอะ แล้วเม็ดคือแก่นะ รีบ แต่ว่าไม่เละนะคะ เนื้อยังไม่เละ ชิมเลยแล้วกัน ว่า เป็นยังไงเนาะ อืม หวานมัน เนื้อในนุ่ม เพราะอาจจะน้ำเก็บไว้หลายวัน แต่ว่าไม่เละนะคะ นุ่มกรอบข้างนอกคือยังแห้งกรอบอยู่เลย อืม เขาการันตีว่าตัวนี้กินแล้วอะ เราจะไม่เลอ ไม่แบบ ไม่ ไม่เลอ ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ลองดูกันเนาะ ใครที่แบบว่าอยากลองทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ศรีสะเกษช่วงนี้ก็เขาเริ่มจะตัดขายกันแล้วนะคะ ก็ลองหาเอฟมาลองกันดูได้นะคะ วันนี้น้ำขออนุญาตขอตัวไปกินทุเรียนก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นทุเรียนอะไร เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม